เร็วๆเข้าชีต้า
หนูรีบสุดๆแล้วเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว ทำไมพี่ต้องมาให้หนูทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอาหน้าชีต้า ชีต้าไม่อยากให้พี่ไปคืนดีกับพี่แพรฟ้าเหรอ
ถ้าหนูไม่อยากหนูคงไม่ทำให้พี่ขนาดนี้หรอกนะ พี่แพรฟ้ามาแล้ว
ไปเปิดประตูเร็ว โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย คุณเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แพรฟ้า นี่คุณมาหาผมแล้วเหรอ
ฉันขอโทษนะ เป็นเพราะฉันคุณถึงต้องมาประสบอุบัติเหตุหนักขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ต้องการอะไรมาก ผมขอแค่ คุณยกโทษให้กับผม แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็พอ
ค่ะ ฉันยกโทษให้คุณ
จริงเหรอครับ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
นี่คุณแกล้งใช่ไหมเนี่ย คุณไม่ได้ประสบอุบัติเหตุจริงๆใช่ไหม
ผมเปล่านะครับผมเป็นจริงๆ
ชิต้า บอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะไม่ยกโทษให้คุณ
แพรฟ้าคือ
คุณแกล้งใช่ไหม
เออคือ ผมขอโทษ ผมแค่ อยากให้เรากลับมาคืนดีกันอะ
คุณโกหกฉันจริงๆด้วย งั้นก็ฝันไปเถอะว่าเราจะกลับมาคืนดีกันอะ
แพรฟ้าแพรฟ้าโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หนูบอกแล้วว่าอย่าใช้แผนนี้ นอกจากจะคืนดีไม่สำเร็จ พี่แพรฟ้ายังจะโกรธหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ๊ย ชีต้า ก่อนที่จะบ่นพี่เนี่ย ช่วยพี่ลุกขึ้นก่อนไหม ฮะ โอ๊ย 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 เอ้ย โอ๊ย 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 เอาไงต่อดี
พี่นั่นแหละไปทำให้พี่แพรฟ้าโกรธ หนูไม่ช่วยพี่แล้วเดี๋ยวพี่แพรฟ้าก็มาโกรธหนูอีกคน
เอ๊ะ นี่เป็นน้องใครเนี่ย
ก็น้องพี่นั่นแหละ หืมพี่แพรฟ้าเพิ่งอัพรูปใหม่อะ
ไหน เริ่มงานที่บริษัทวันแรก พี่นึกออกแล้ว ว่าพี่จะง้อพี่ไฟฟ้ายังไง
ยังไงเหรอ
พี่ก็จะไปสมัครงานบริษัทเดียวกับพี่แพรฟ้า ถ้าเจอกันทุกวันเนี่ย พี่ว่าเขาคงใจอ่อนบ้างแหละ นะครับ รับผมเข้าทำงานที่นี่เถอะนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ตำแหน่งที่คุณสมัครมาเนี่ยเต็มหมดทุกตำแหน่งแล้วค่ะ
โหคุณ ยัดผมเข้าทำงานที่สักคนเถอะนะครับ ให้ผมทำอะไร ผมยอมหมดเลยครับ ขอแค่ได้ทำงานที่บริษัทนี้ก็พอครับ
อืม แต่จริงๆแล้วก็มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะคะที่ว่าง
ตำแหน่งอะไรครับ
ขอบคุณนะคะพี่ทิกเกอร์ที่ให้ติดรถมาด้วย
ยินดีครับ
อุ้ย
รู้จักกันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ รู้จักกันมากคุณแล้วกัน
อุ้ยนี่มันอะไรกันคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ผมก็มาทำงานไงครับ
เป็นรปภ.เนี่ยนะ
ใช่ครับ เป็นตำแหน่งเดียวที่ว่าง ทีแรกผมว่าจะไปสมัครตำแหน่งอื่น แต่ดันเต็มซะก่อน
เต็ม แล้วทำไมไม่ไปสมัครที่อื่นล่ะครับ
ทำไมครับ ผมทำงานที่นี่ คุณมีปัญหาหรือเปล่า
อุ้ย
นี่ใคร
รุ่นพี่ที่แผนกเดียวกัน
แบบนี้ก็เจอกันทุกวันเลยดิ
โอ้ย นั่งโต๊ะติดกันด้วยนะครับ
คุณน่ะ แค่นั่งโต๊ะติดกัน แต่ผมอะ แฟนเขา
ไปกันเถอะค่ะพี่ติ๊กเกอร์
เดี๋ยวก่อนที่ไฟฟ้า คุยกันก่อนสิ
มีอะไรให้คุยกันตอนเที่ยงนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ เดินใกล้กันอยู่ได้ เฮ้ย
พี่ทิกเกอร์อะหยุดขำเลย
จะไม่ให้พี่ขำได้ไงก็ดูแฟนแพรฟ้าสิ
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะบ้าบิ่นมาสมัครงานถึงที่นี่อะ
ดูท่าเขาน่าจะรักแพรฟ้ามากนะถึงขั้นยอมลงทุนมาสมัครเป็นรปภที่นี่เพื่อที่จะได้เจอแพรฟ้า พี่ว่านะ เราก็อย่าใจร้ายกับเขานักเลย
หนูว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแล้วล่ะค่ะ
ไปทำงานดีกว่า เชี่ย ตกใจหมดเลย
อุ้ยคุณขึ้นมาได้ไงเนี่ย
พอดีมีรถลูกชิ้นขับผ่านนะครับ ผมเลยซื้อมาฝาก อีกอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วด้วย ผมมาชวนไปกินข้าวนะครับ
ไม่ไป
แพรฟ้า ผมทำขนาดนี้แล้ว คุณจะไม่ใจอ่อนอีกเหรอครับ ไม่เป็นไร ไม่ไปกินข้าวไม่เป็นไร ถ้างั้นอย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ ผมเป็นห่วงนะ
แหม ทีเนี้ย มองตามหลังเขาเลยนะ
พี่ทิกเกอร์
ถ้ายังรักกันอยู่ ก็กลับไปคืนดีกันเถอะ งอนเขานานๆแบบเนี้ย ระวังเขาถอดใจ แล้วไปมีคนใหม่นะ
เขาจะถอดใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็ไม่รู้ ก็ถ้าเขาง้อขนาดนี้แล้วยังไม่สำเร็จนะ ก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะถอดใจหรือเปล่า ไปกินข้าวดีกว่า
อุ้ยจ๋าพอดีบอสเขาซื้อแซนด์วิชมาฝากน่ะให้เอามาแจกพนักงานทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแต่พอดีว่าแฟนแพรฟ้าเขาไม่ชอบทานแซนด์วิชอะค่ะอันนี้ขอไว้ทานเองแล้วกันนะคะ
เอ้าเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันขอตัวนะ
หึงเหรอ
หึงสิ ใครจะอยากให้ผู้หญิงคนอื่นมายุ่งกับแฟนตัวเองล่ะ
ถ้าไม่อยากให้มีใครมายุ่งอ่ะ คืนดีกันไหมล่ะ หายงอนเถอะนะ ผมขอโทษ คราวหลังอ่ะ ผมจะไม่ทำให้แพรฟ้าเสียใจอีก คืนดีกันนะ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
จริงเหรอ
อืม ก็เล่นง้อซะขนาดเนี้ยจะไม่ให้ใจอ่อนได้ไงล่ะ
ชิโย
อาร์ต หยุดนะอาร์ตคุณทำอะไรอ่ะฉันเป็นแฟนคุณนะ
คุณก็เห็นอยู่นี่ว่าผมทำอะไร ยังจะต้องให้ผมอธิบายอีกเหรอ
คุณหมายความว่าไงคะ
เราเลิกกันเถอะนะ ความรักของเราอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ไม่อยากเชื่อเลยอะ ว่าคุณจะทำแบบนี้กับฉันได้ลงอะ ไม่เป็นไรนะลูก ถึงหนูจะมีแค่แม่ แต่แม่ก็ไม่มีวันทิ้งหนูไปแน่นอน
ใครมา ไม่ได้นัดใครไว้นี่ ค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำว้า
พี่แอน ฉันกับอาร์ตเลิกกันแล้วนะคะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเรื่องจริงเหรอ เข้าไปนั่งที่โซฟาก่อนไป ไหน เรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิ
อาร์ตเขามีคนอื่นอะพี่แอน
ฮะ อาร์ตเนี่ยเหรอ เป็นไปได้เหรอพี่ว่าอาร์ตเขาไม่น่าใช่คนแบบนั้นนะ
มันเป็นไปแล้วอะพี่ ฉันเห็นกับตา แล้วอาร์ตก็ยังเป็นคนบอกเลิกฉันเอง แถมยังบอกด้วยว่าความรักของเรามันเป็นไปไม่ได้อะ อาร์ตเขาหมดรักฉันแล้วอะพี่
โอ้ย น้ำว้า แล้วเรื่องลูกล่ะแกเพิ่งรู้ไม่ใช่เหรอว่าแกท้องกับอาร์ตอ่ะ จะเอาไงต่ออ่ะ
ฉันยังไม่ได้บอกเขาเรื่องว่าฉันท้องอะ ฉันก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์เขา แต่ว่าฉันเห็นเขากอดกับหมอผู้หญิงอยู่อะ ไม่รู้ว่าเขาไปรักกันตอนไหนอะ พี่แอน ฉันขออยู่ที่นี่สักพักนะ อย่างน้อยอะ ก็จนกว่าฉันจะคลอดก็ได้
ได้สิจ๊ะน้ำว้าเป็นน้องพี่นี่จะอยู่นานแค่ไหนอ่ะก็อยู่ได้เลยพี่ไม่ว่า
ขอบคุณนะคะ
นะ
เมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษคุณหมอด้วยนะครับ ที่ผมกอดคุณหมอ
ไม่เป็นไรค่ะหมอเข้าใจว่าคุณทำไปทำไม แต่ที่หมอไม่เข้าใจก็คือ ทำไมคุณถึงเลือกที่จะทำให้เธอเข้าใจผิดคุณนะคะ
ผมยอมให้เธอเข้าใจผมผิด ยังดีกว่า ต้องปล่อยให้เธอต้องมาทนลำบากกับผมครับ อะไรนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถกลับมาเดินอีกครั้ง ได้อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นกับคนไข้เนี่ย มันค่อนข้างรุนแรงมากอะค่ะแล้วก็มีผลโดยตรงกับการเดิน เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาเดินได้อีกครั้งค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ
ที่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยเนี่ย มันเท่าไหร่เหรอครับ
1%ค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยความจริงอาจจะทำร้ายเธอน้อยที่สุดก็ได้นะคะ
ถ้าผมบอกความจริงเธอไปอ่ะ ผมรู้ครับ ว่าเธอจะไม่มีวันทิ้งผมไปไหนแน่นอนนะ นี่คือวิธีเดียวครับ ที่จะทำให้เธอทิ้งผมได้อะ
คนรักกันน่ะ ควรจะอยู่ด้วยกันทั้งเวลาทุกข์และเวลาสุขนะคะ
แต่ผมขอทุกข์คนเดียวดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมเป็นความสุขให้เธอไม่ได้แล้ว ผมเดินไม่ได้แล้วนะครับหมอ ความรักของผมกับเธอเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วครับเหมือนกับ 99% ที่ผมไม่สามารถกลับมาเดินได้นั่นแหละครับ
<laughs> งั้น วันนี้คุณพักผ่อนก่อนเถอะค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ไปกายภาพบำบัดกัน
ผมจะทำไปทำไมครับหมอ หมอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าผมมีโอกาสที่จะเป็นอัมพาตตลอดชีวิต แล้วผมจะทำกายภาพบำบัดไปทำไมอ่ะ
ก็เพื่อ 1% ที่เหลือไงคะ
น้ำว้า ทำอะไรเนี่ยพี่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ทำเอง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันแค่ท้องนะไม่ได้เป็นอัมพาตแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก
นี่ แต่แกใกล้คลอดแล้วนะ แกไม่ห่วงตัวเองเนี่ยแกก็ห่วงลูกบ้างรอให้หลานพี่คลอดออกมาก่อนหลังจากนั้นน่ะแกอยากจะทำอะไรเนี่ยแกก็ทำไปเลยพี่ไม่ห้าม นั่งเลย
เออแต่ว่าฉันทำไข่พะโล้ไว้อะพี่เดี๋ยวฉันไปตักก่อนนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
โอ้ยพี่แอนแต่ฉันไหว
น้ำว้าพี่บอกว่าไม่ต้องไง
ฉันบอกว่าไหวไงพี
น้ำว้า
่
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
น้ำว้าแกเป็นไรอ่ะอย่าบอกนะ
ฉันจะคลอดแล้วพี่ โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยพี่แอนฉันปวดท้อง
เฮ้ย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 น้ำคำน้ำว้าน้ำว้าเดี๋ยวพี่รีบโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับนะอันไว้ก่อนอันไว้ก่อนนะอันไว้อันไว้เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยพี่แอน โอ๊ย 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 โอ๊ย
หมอคะ น้องฉันจะคลอดแล้วค่ะหมอ หมอเร็วๆหน่อยค่ะหมอ
เดี๋ยวเข้าห้องคลอดเลยค่ะ
หมอรีบเอาน้องฉันเข้าห้องคลอดเร็วๆค่ะ น้องฉันจะคลอดแล้ว เร็วๆหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
มองอะไรอยู่อะคะเร็วๆค่ะเร็วๆน้องฉันจะคลอดแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โถ่ คุณหมอครับ ทำยังไงผมก็ไม่กลับไปเดินได้อยู่ดีอ่ะ ผมขอยอมแพ้ครับ
ไม่ได้นะคะคุณจะยอมแพ้ไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะครับหมอ ทำไมผมถึงจะยอมแพ้ไม่ได้อะ
ก็เพราะว่า คุณกำลังจะเป็นพ่อคนอะสิคะ
หมายความว่าไงครับ
แฟนคุณที่คุณบอกเลิกเธอไปเมื่อ9 เดือนที่แล้วอะค่ะเธอเพิ่งคลอดลูกเสร็จเมื่อกี้เองฉันเป็นคนทำคลอดให้เธอเองค่ะ
อะไรนะครับ น้ำว้า เธอมีลูกกับผมงั้นเหรอครับ นี่ผมทำอะไรลงไปอ่ะ ผมทิ้งลูกกับเมียไว้ตั้ง9 เดือน ผมทำอะไรลงไปเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะคุณอาร์ต
คุณหมอครับจะให้ผมใจเย็นได้ไงครับ ตอนนี้ ผมอยากลุกไปหาลูกกับเมียผมผมยังทำไม่ได้เลยครับ
คุณทำได้แน่นอนค่ะ คุณต้องสู้เพื่อภรรยาและลูกของคุณนะคะ อย่ายอมแพ้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียง 1% ที่เป็นไปได้ก็ตามค่ะ
หลานป้านี่หน้าตาน่าเกลียดน่าชังจังเลยอะ
อยู่ด้วยกันมาตั้ง9 เดือนน่ะได้เจอหน้ากันสักทีนะลูก
น้ำว้า
อาร์ต
ทำไมคุณถึงไม่บอกผมอะว่าคุณท้องอะ ถ้าคุณบอกผมอะ เรื่องมันคงไม่เลยเถิดมาถึงขนาดเนี้ย น้ำว้า ผมขออุ้มลูกหน่อยได้ไหม
ไม่ อย่ามาแตะตัวลูกฉัน เด็กคนนี้เป็นลูกของฉันแค่คนเดียว คนที่ทรยศหักหลังแบบคุณน่ะไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อของลูกของฉัน
อาร์ต แล้วนี่นายเป็นอะไรอ่ะ ทำไมถึงต้องนั่งรถเข็นด้วยอ่ะ
คุณอาร์ตนั่งรถเข็นแบบนี้มา9 เดือนแล้วค่ะ
หมายความว่าไงคะ
ผมเดินไม่ได้ครับ เพราะแบบเนี้ย ผมถึงต้องบอกเลิกคุณนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะฉันงงไปหมดแล้ว
คุณน้ำว้าคะ ความจริงแล้วอ่ะ ฉันกับคุณอาร์ตเราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ คุณน้ำว้าเข้าใจผิดมาโดยตลอด คุณอาร์ตเนี่ยไม่เคยมีใครนอกจากคุณเลยนะคะ
ที่ผมทำไปแบบนั้นน่ะ เพราะว่าผมรู้ครับ ว่าผม อาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีก ผมไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากดูแลผมน้ำว้า ผมถึงต้องทำแบบนั้นเพื่อให้คุณทิ้งผมไป
คุณทำแบบนี้ทำไมอะอาร์ต คุณรู้ไหมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันทรมานแค่ไหนอะที่อยู่โดยไม่มีคุณอะ
ผมขอโทษนะน้ำว้า ที่ผมบอกเลิกคุณ แต่คุณเชื่อผมเถอะนะ ว่าผมเองก็เจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าคุณน่ะ ผมไม่เคยนอนหลับเต็มอิ่มเลยสักวันน้ำว้าตั้งแต่ไม่มีคุณน่ะ แต่ผมดูแลคุณไม่ได้ แค่จะเดินผมยังเดินไม่ได้เลย ผมเลยต้องยอมปล่อยคุณไป เพราะผมรักคุณเกินกว่าที่จะให้คุณมาลำบากกับผม
อย่าคิดเองเออเองแบบนั้นสิคะ ชีวิตฉันน่ะฉันตัดสินใจเองได้ว่าฉันจะอยู่หรือว่าฉันจะไป เห็นไหมคะการที่คุณมาคิดแทนฉันแบบนี้ ผลสรุปมันเป็นยังไงอะ ถ้าฉันไม่มาคลอดที่เนี่ยฉันจะรู้ความจริงหรือเปล่าคะ ว่าคุณไม่ได้นอกใจฉันน่ะ
ผมขอโทษนะน้ำว้า ผมขอโทษจริงๆ
ฉันยกโทษให้คุณค่ะอาร์ต ฉันรักคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเดินไม่ได้ ฉันกับลูกรักคุณเสมอค่ะ
ค่อยๆลุกนะครับ ค่อยๆครับ เก่งมากครับ ระวังครับคุณ
ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ
น้ำว้า 1% แค่ 1% ที่เป็นไปได้ แค่นี้ก็มากพอแล้ว ที่จะสู้เพื่อคนที่ผมรัก
งั้นผมขอตัวนะครับ
อาร์ต คุณยืนได้แล้วอ่ะ
น้ำว้า ผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้วอะ ต่อไปเนี้ย ผมจะดูแลคุณเองนะ ผมจะดูแลคุณกับลูก ผมจะไม่ทิ้งไปไหน ผมสัญญา
ฉันก็จะไม่ทิ้งคุณไปไหนเหมือนกันค่ะ ฉันสัญญา
แม้บางครั้ง ความหวังจะเหลือแค่ 1% แต่มันก็เป็น 1% ที่สามารถเป็นไปได้ ขอแค่อย่าสิ้นหวังและยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นไปได้